สวัสดีค่ะ จ้าค่ะ อยู่กับอาชีพนี้มาเกือบห้าปีแล้วค่ะ เป็นทนายสิ่งที่สำคัญเลยคือการรับฟังค่ะ ลูกความที่เข้ามาหาเราส่วนใหญ่เขาต้องการคำปรึกษา ส่วนเราก็มีหน้าที่นำความรู้และประสบการณ์ที่สะสมมาช่วยเหลือเขาค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องรับฟังปัญหาต่างๆจากลูกความของเราค่ะ แบกความรับผิดชอบมาทั้งสัปดาห์ ถ้าหมดเวลางานก็เลยต้องรู้จักวางค่ะ จ้าขอมาปลดปล่อยตัวเองกับคลื่นค่ะ โต้คลื่นจำลองกลางเมืองนี่แหละ ไม่ต้องไปถึงทะเลจริงๆก็สนุกได้ ก็ไม่ถึงกับโปรเท่าไหร่หรอกค่ะ เอาแค่หนุกๆก็พอ คราวนี้จะล้มให้มันไปเลย นี่เลย Peppermint Field Gel ยาหม่องชนิดเจล พกสไตล์พกความสบายติดตัว ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องไหนๆจ้าก็สดใสได้ตลอดเวลาค่ะ ได้ออกแรงชิลๆ reboot ตัวเอง งานจะมาหนักแค่ไหนก็พร้อมลุยแล้วค่ะ Peppermint Field Gel พกสไตล์พกความสบายติดตัว